เครื่องประดับแฮนด์เมคอัญมณีและหินสีแบรนด์ จอยจิวเฮาส์ เครื่องประดับจากอัญมณีหินออกแบบและทำมือทุกชิ้นแบรนด์จอยจิวเฮาส์สืบสานตำนานปู่ขายผ้า ย่าขายพลอย จับเส้นใยใส่อัญมณีนำสิ่งที่มีในธรรมชาติอย่างเส้นใยกัญชง มาถักทอเป็นชิ้นงานเครื่องประดับอันทรงคุณค่า พร้อมอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นสวยสมราคาการันตีคุณภาพ ถักทอเส้นสายให้เป็นเครื่องประดับไม่ซ้ำใคร สนใจสั่งซื้อได้ที่จอยจิวเฮาส์ตำบลแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก โทร 089-159-5140 เพจจอยจิวเฮาส์สนับสนุนโดยสำนักงานพาณิชย์กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง1